เป็นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ยังมีคนหลายคนสงสัยแล้วก็อาจจะเข้าใจผิดว่ามันเป็นนโยบาย สังคมสงเคราะห์หรือเปล่า เราจะไปช่วยคนยากจนไหม ไม่ใช่ครับ วัตถุประสงค์หลักของโครงการตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบัน มันคือนโยบายในการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อที่จะเอาประเทศไทยเนี่ย เติบโตในระดับปีละ 5% เป็นอย่างน้อย ทุกคนจะรู้สึกว่าตัวเองมีฐานะ มีความร่ำรวยขึ้นอยู่ดีกินดีขึ้นกว่าเก่า นี่คือความตั้งหวังของรัฐบาล เราฟังเสียงทุกเสียง เสียงของนักวิชาการที่พูดมาเป็นห่วงในเรื่องของสถานการณ์ทางเศรษฐกิจก็ตาม เป็นห่วงในเรื่องเม็ดเงินก็ตาม วันนี้เราคิดจริงๆนะครับในเรื่องของการที่จะมาแคปวงเงินบอกว่างั้นตัดกลุ่มบนออกไหมคนรวยเราคิดจริงๆ ถ้าไม่ได้รับฟังเสียงสะท้อนจากพวกเราดีไม่ดีจะตัดไปเรื่อยๆ แต่วันนี้มาฟังแล้วผมก็รู้แล้วว่าทุกคนยังรออยู่